ต่อไปท่านกฤษชีวะ ธรรมนนท์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกฤษชีวธรรมนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนเกาะสีชังมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธาน3ประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นที่1เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้นำกรรมาธิการคมนาคมลงสำรวจพื้นที่เกาะสีชังต้องขอขอบพระคุณประธาน ครูมานิตที่ลงไปให้การสนับสนุนการลงพื้นที่ในครั้งนี้ข้าพเจ้าได้รับข้อร้องเรียนจากนายกเกาะขอให้กรมเจ้าท่าสำรวจออกแบบขยายสะพานล่างเพื่อ ให้สามารถรองรับการขนย้ายผู้ป่วยและผู้โดยสาร นักท่องเที่ยวในช่วงเวลาน้ำลงดังนั้นจึงอยากจะของบประมาณในการก่อสร้างขยายเพิ่มเติมไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยค่ะ ประเด็นที่2ขอปรึกษาหารือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องขอคืนพื้นที่ท่าเรือตำรวจน้ำที่ถูกทิ้งร้างมานานก่อให้เกิดอันตรายเกาะสีชังต้องการขอ พื้นที่กลับมาซ่อมแซมเพื่อฟื้นฟู ให้สะพานเป็นสะพานแห่งใหม่ของเกาะและส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนเกาะสีชังต่อไปค่ะ ประเด็นที่3ขอทวงถามเรื่องงบประมาณการศึกษาวางท่อน้ำประปาที่ข้าพเจ้าได้ปรึกษาหารือไปเมื่อวันที่6กันยายนพ.ศ. 2566 ขอให้ท่านประธานช่วยติดตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะปัญหาน้ำประปาบนเกาะสีชังนั้นเป็นที่ประจักษ์ ความเดือดร้อนนั้นได้ ความเดือดร้อนนี้ได้ทราบไปถึงเบื้องบนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานอ่างเก็บน้ำให้แก่ประชาชนชาวเกาะแต่ยังขาดคือท่อน้ำประปาเพื่อจะส่งน้ำประปาจากฝั่งไปยังเกาะโดยตรงจึงอยากจะขอให้กระทรวงมหาดไทย พิจารณางบประมาณในการวางท่อประปาเพื่อส่งน้ำไปยังอ่างเก็บน้ำพระราชทานเพื่อให้บรรเทาทุกข์แก่ประชาชนตามวัตถุประสงค์ ตามพระราชประสงค์ค่ะ ข้าพเจ้าได้ทราบมาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะ มีกำหนดการมาพระราชทานอ่างเก็บน้ำนี้ด้วยพระองค์เอง ข้าพเจ้ากฤษชีวธรรมนนท์ในฐานะ ผู้แทนราษฎรเกาะสีชังศรีราชาบางพระสุรศักดิ์และทุ่งสุขาจึงอยากจะขอ อนุญาตเข้าเฝ้ารับเสด็จเป็นตัวแทนประชาชนเพื่อแสดงความจงรักภักดีซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและชื่นชมในพระบารมีให้ประชาชนได้ประจักษ์ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดข้าพเจ้าไม่มีช่องทางใดแล้วจึงขอให้ท่านประธานช่วยดำเนินการยื่นคำขอนี้ ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ